ยาสีฟันซิสเทมมาควิกแสบแสบเข้าเส้น ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเอฟ ใหม่มิซูมิชิมิราจ The Next Crescendo คุณคือคนต่อไป รายการที่จะพาคุณตามติดทุกกิจกรรมในการสอดแสวงหานักร้องนำคนใหม่ให้กับวงดนตรีคุณภาพอย่าง Crescendo อัปเดตไฮไลท์ประจำวันให้คุณเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มตรง และเต็มอิ่มกับทุกเรื่องราวของแคมเปญ The Next Crescendo ได้ ทุกวันเสาร์เวลา 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มทางช่อง GMM Music แห่งนี้
เพลงของ Crescendo เขาจะมีสัดส่วน เรียกว่าฟังแล้วเราเป็น Crescendo จริงๆ
คนกลุ่มนี้เป็นการรวมเอาคนที่มีฝีมือจัดจ้านมากในทุกๆเครื่องตื่นตาตื่นใจครับ
กว่าจะมาเป็น Crescendo อย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้ Crescendo มีจุดเริ่มต้นอย่างไร เรามารู้จักกับพวกเขาให้มากขึ้นไปพร้อมๆกัน
คือ Crescendo เนี่ยมันเริ่มมาจากความคิดที่เริ่มของผมที่ผมอยากจะทำ band ขึ้นมาอีกอันนึงนะแล้วคราวนี้ก็รวมเพื่อนๆที่มีความสนใจไปในทางเดียวกัน คนที่ปักจุดเป้าหมายในชีวิตปักโกไว้ที่เดียวกันก็คือเรื่องของการทำอัลบั้มเรื่องของการเป็นศิลปินเรื่องของการออกงานอัลบั้มอะไรเงี้ย ผมยังเชื่อว่า ถ้าเขาทั้งหมดสามารถทำเองได้เขาทำไปนานแล้วล่ะเขาคงไม่มาทำกับเราอะ แล้วตอนนั้นเนี่ยมันคงคุยกันถูกคอจะเรียกว่า เราเป็น line up แรกของการสร้างวงก็ได้เพราะว่า line up แรกจริงๆเนี่ย5คนแรกที่ยังเหลือจนปัจจุบันที่ ไม่เคยขาดหายไปไหนเลยมันเหลือแค่2คนนะคือผมกับแชมป์ ถ้านับอัลบั้มแรกจริงๆเนี่ยมันมีผมคนเดียวด้วยซ้ำไปเพราะว่าอัลบั้มแรก แชมป์ไม่ได้เป็น member แชมป์จะเข้ามาตอนชุดที่เป็นมีเพลงความจริงในใจแล้ว น่าจะเป็นคนที่วางทุกอย่างแต่ว่าณเวลาแรกตอนที่เราทำงาน Crescendo Line Up แรกเนี่ย มันจะเป็นการแบ่งการทำงานคร่าวๆมันจะเป็นการจอยกันของเพื่อน
ผมว่ามันเป็นเรื่องของความผูกพันความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอะไรเงี้ย แล้วก็มีทัศนคติไปในทิศทางเดียวกันเรื่องความสามารถทางดนตรีอะไรเงี้ยมันไม่ต้องพูดถึงละ มันต้องมี ขั้นพื้นฐานที่ผ่านมาที่เราทุกคน ที่จะมาร่วมงานกันได้เราก็ต้องเลือกคนที่มีความสามารถที่โอเคที่จะพร้อมร่วมงานกับเราอะไรเงี้ยแต่สิ่งสำคัญเลยก็คือเรื่องทัศนคติเรื่อง มุมมองความคิดทั้งหลายแหล่มันต้องเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันถึงเรียกว่า Crescendo
ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป คน
สำหรับผม Crescendo ตอนนี้คือทีมที่จะ ร่วม โปรเจกต์ด้วยกันเริ่มร่วมทำงานด้วยกัน ร่วมเดินจับมือไปด้วยกัน ไม่ว่าเป้าหมายของแต่ละคนเป็นแบบไหน เป้าหมายของ Crescendo ก็คือ เราก็คือต้องการ การประสบความสำเร็จในอาชีพในเส้นทางสายนี้ เราเป็นส่วนหนึ่งในทีม เราก็ต้องร่วมกันจับมือไปด้วยกัน
มอง Crescendo เป็นอะไรล่ะฮะ แน่นอนอยู่แล้ว อันนี้คือบ้านของผม บ้านและมีบ้านอยู่หลังเดียวด้วย ที่ผมไม่เคยออกไปไหน เพราะว่าบ้านหลังนี้คือ ช่วยผมกล้าพูดได้เลยว่าบ้านหลังนี้ คุ้มหัวผมอยู่ช่วยชีวิตผม ทุกครั้งที่ผมมีเรื่องเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ไม่ว่า เป็นเรื่องเสียใจหรือดีใจ บ้านหลังนี้คือรับทุกสิ่งทุกอย่างไว้หมด ที่นี่ไม่ใช่เวทีการประกวด แต่ที่นี่คือบ้านที่เปิดประตูพร้อมรับสมาชิกที่จะเดินไปพร้อมกับเราครับ
ติดตามกติกาและสมัครได้ที่ สนามหลวงมิวสิค Facebook Crescendo Group หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 026699970